ข้องใจผู้ว่าสระแก้วใช่ไหมคืออย่างนี้ ผู้ว่าสระแก้วเนี่ยยังไม่เกษียณอายุราชการ ท่านเอาไปเปรียบเทียบกับแม่ทัพภาคที่2ไม่ได้แม่ทัพภาคที่2จะต้องเกษียณอายุราชการคือครบ60ปีถ้ากรณีจะต่ออายุให้แม่ทัพภาคที่2อันนี้เรื่องใหญ่ในอดีตมีเคยทำมาบ้างและก็มีปัญหาทุกทีครับมีปัญหา จะต่ออายุราชการให้ใครก็เดี๋ยวมีปฏิวัติครับ ข้องใจผู้ว่าสระแก้วใช่ไหมคืออย่างนี้ ผู้ว่าสระแก้วเนี่ยยังไม่เกษียณอายุราชการ นะครับ ที่ข่าวบอกว่าต่อ อายุราชการให้ผู้ว่าสระแก้ว คือต่อให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าสระแก้วปกติเนี่ยคนเป็นผู้บังคับการตำรวจคนเป็นผู้ว่า นะครับเขาจะให้อยู่ในพื้นที่แค่4ปีถ้าอยู่เกิน4ปีแล้วเดี๋ยวมีบารมีมีอิทธิพล เขาจะย้ายไปที่อื่นนะครับแต่ถ้ามีภารกิจต่อเนื่อง หรือมี ประโยชน์ต่อทางราชการก็จะให้ต่ออายุ เช่น อดีตอธิบดีกรมอุทยาน อดีตอธิบดีกรมน้ำบาดาลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ดำรงตำแหน่งมา4ปีติดต่อกันปีที่5ต้องขอต่อครั้งละปีครั้งละปีนะครับต้องเข้าครม.ให้มีมตินะครับเจ้ากระทรวงก็ ต้องเสนอไปให้ครม.ว่าใครจะคัดค้านไหมกรณีผู้ว่าสระแก้วไม่ใช่ต่ออายุราชการให้ท่านนะ ท่านเกษียณ60เหมือนกันรู้สึกจะเกษียณปีหน้ามั้งครับจะเกษียณปีหน้า ท่านภูมิธรรมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ขอ ต่ออายุราชการให้ผู้ว่าสระแก้ว1ปีนะครับเห็นว่า ทำงานดีอยู่เมืองชายแดนและกำลังมีศึกสงครามนะครับ ท่านเอาไปเปรียบเทียบกับแม่ทัพภาคที่2ไม่ได้แม่ทัพภาคที่2จะต้องเกษียณอายุราชการคือครบ60ปีอายุครบ60ปีในวันที่30กันยายน2568ถ้ากรณีจะต่ออายุให้แม่ทัพภาคที่2อันนี้เรื่องใหญ่ ยังไม่เคยทำมาก่อน นะครับในอดีตมีเคยทำมาบ้างและก็มีปัญหาทุกทีครับมีปัญหา จะต่ออายุราชการให้ใครก็เดี๋ยวมีปฏิวัติครับ เพราะไอ้รุ่นน้องมันก็รอจะขึ้น นะครับรุ่นเพื่อนมั่งรุ่นน้องมั่งมันก็รอจะขึ้น พอไปต่อคนนี้อ้าว ไอ้ห่ามีอำนาจแล้วต่อ อายุ ไอ้คนอื่นก็ไม่พอใจมันจะเกิดความแตกแยกเพราะนั้นเขามีระบบอยู่แล้วครับ ตัวท่านแม่ทัพภาคที่2เองท่านก็คงทราบปัญหานี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง รัฐบาลเขาคงไม่ต่ออายุให้แม่ทัพภาคที่2แล้วครับ <laughs> นะฮะมา เหมือนกับสมัยพลเอกต่อศักดิ์ เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปีเดียวจะเกษียณอย่างเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยเส้นสายดีเว้ยท่านต่อศักดิ์นี่เดี๋ยวจะต่ออายุราชการ ไม่ต้องมาต่อแล้วครับความเห็นผมส่วนตัวไม่ต้องมาต่อแล้วครับ ต่อแล้วมันเสียระบบราชการนะครับ พี่น้องเขาก็จะรอขึ้น เขาก็ไปปิดช่องปิดทางเขานะครับปล่อยให้เขาเจริญไปนะครับแต่ถามว่าพอท่านเกษียณไปแล้วเนี่ยท่านจะหมด ภารกิจไหมไปเป็นชาวบ้านแบบผมเลยไหมผมคิดว่าคงไม่เพราะความรู้ความสามารถท่านนะครับประกอบกับ มนุษยสัมพันธ์ส่วนตัวท่านผู้บัญชาการทหารบกคงตั้งให้เป็นผู้ที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกนะครับแล้วก็ประสานกับแม่ทัพภาคที่2คนใหม่นะครับ ไปเป็นคู่หูกันในการลุยกับเขมรต่อนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ยผมไม่อาจที่จะพูดได้นะครับ แล้วแต่บุญวาสนานะครับแต่ผม คิดว่าผมประเมินไม่ผิดแล้วครับนะฮะผมประเมินไม่ผิดแล้วครับว่า เดี๋ยวจะต้องมีบทบาทอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราในฐานะที่เป็นอดีตข้าราชการเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับ ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวรอให้ผลมันออกมาก่อนนะครับแต่ผมพูดไม่ผิดแล้วครับผมจะเอาอะไรมาพูดก็ตรงๆขวานผ่าซากอย่างนี้แหละครับนะฮะอาจจะมีคนชอบบ้างเกลียดบ้าง เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติ อ๋อขอแสดงความเสียใจกับน้องพลทหารด้วยนะครับ พลวิทยุที่เสียชีวิตในสนามรบนะครับเสียชีวิตนะครับอาจจะมาจากอะไรก็ไม่รู้เห็นน้องเขามีอาการไอเป็นเลือดนะครับและเขาบอกให้ไปพักโรงพยาบาลมันก็ไม่ยอมพักนะครับห่วงสถานการณ์นะครับกลัวจะมีการปะทะกันอยู่ช่วยเพื่อนนะครับไม่ยอมไปทนอยู่อย่างนั้น และมันตรากตรำอันนี้ถือว่าเสียชีวิตเพราะตรากตรำไม่ได้หลับได้นอน ไม่ได้หลับได้นอน นะครับไม่ได้หลับได้นอน พักผ่อนน้อยนะครับเด็กอายุ20ปีเองนะครับเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะครับ ถือว่าเป็นวีรบุรุษสงครามนะครับ น้องจะเป็นพลวิทยุพลวิทยุเนี่ยมันต้องฟังฝ่ายเขมรติดต่อกันด้วยไงเขมรใช้วิทยุ วิทยุติดต่อของทหารเขมรนะมัน วิทยุที่มันดักฟังง่ายดักฟังง่ายนะครับวิทยุปัญญาอ่อนนะครับวิทยุปัญญาอ่อนนะครับไม่ใช่ข่าย U ข่าย V อะไรเงี้ยปกติมันใช้ข่าย V นะครับ หรือ วิทยุไอ้ชาวประมงใช้ก็ไม่รู้นะครับ ซื้อตามท้องตลาดนะครับแล้วก็ไม่ปิดรหัสด้วยนะครับเขาสแกนแป๊บเดียวนะครับ การสแกนจับคลื่นวิทยุการสแกนจับคลื่นโทรศัพท์นี่มันทำง่ายนิดเดียวครับ เอาเครื่องมือ ผู้บัญชาการสุวัฒน์ครับท่านผบ.ไอ้เนี่ย ไอ้ตายกิติรัตน์พันเพชร สั่งไอ้นี่หน่อยสิ ตายพี่เรวัชขอร้องนะ สั่งให้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเอาเครื่องมือพิเศษไปช่วยกองทัพภาคที่2กับกองทัพภาคที่1ทหารเรือนะครับเรามีอยู่5ตัว5ตัวเอาไปช่วยทหารเขาสัก3ตัวนะมันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากนะพูดอย่างนี้ น้องต่ายก็คงเข้าใจนะครับน้องต่ายก็คงเข้าใจนะฮะ มันต้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายกสั่ง นะครับคือคุณภูมิธรรมสั่ง หรือท่านต่ายสั่งนะครับมันถึงจะเอาเครื่องมือนี้ออกไปได้ไปทำงานได้ ซื้อมาตั้งหลายตังค์แล้วใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อยกองทัพเขาไม่มีแล้วครับ กองทัพเขาไม่มีครับกองทัพเขาไม่มีนะครับ อาจจะมีที่สรพนะครับศูนย์รักษาความปลอดภัยนะฮะแต่เครื่องของบชปสมันมีประสิทธิภาพนะ เอาไปช่วยทหารเขาหน่อยนะครับ ไอ้น้องที่ป่วยนี่ก็ได้เยียวยาครับได้เยียวยา10 ล้านบาทนะครับเพราะถือว่าเสียชีวิตในสนามรบนะครับ ถือว่าเสียชีวิตในสนามรบนะครับ อาจจะเครียดเส้นประสาทในสมองแตกนะครับ เพราะร่างกายเขาแข็งแรงอยู่นะครับยังไปชี้หน้าด่าอีโมนิก้าอยู่เลยนะครับ ได้ครับน้องคนนี้ได้นะครับ10 ล้านเนี่ยผมยืนยันว่าได้นะครับ ส่วนน้องพลทหารที่ไป ยิงให้ขี้เมานั่นผมก็ออกมาเรียนให้ทราบแล้วว่าโดยหลักเกณฑ์ให้ไม่ได้ นะครับเงินหลวงนี่มันจะออกมันต้องถูกต้องตามหลักเกณฑ์ครับไม่ใช่เงินส่วนตัว รับบริจาคนะครับถ้าเกิดไอ้มูลนิธิอะไรรับบริจาคมาอันนั้น ไม่มีระเบียบทางราชการบังคับนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีระเบียบของทางราชการบังคับนี่ เงินหลวงนี่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จะจ่ายจะต้อง จะจ่ายนี่จะต้อง ถูกต้องตามระเบียบครับไม่นั้นเดี๋ยวไอ้คนจ่ายเข้าคุกอีกนะฮะแต่ไอ้น้องพลทหารที่เพิ่งเสียชีวิตนี่นะครับจะได้10 ล้านแน่นอนนะครับจะได้10 ล้านแน่นอนนะฮะ ผมเองดูข่าวบ้านเมืองแล้วผมก็เครียดนะ เครียดครับเครียดเพราะว่าผมคิดตามไม่ได้ไปอ่านข่าวแล้วก็จะไปเชื่อผมไม่ได้ไปเชื่อข่าว ช่องนั้นช่องนี้หรือข่าวจาก สื่อเอามาลงนะครับผมก็จะหาข้อมูลตามความรู้ความสามารถที่ผมมีนะครับ ยกหูโทรศัพท์ไปถามน้องคนนั้นยกหูโทรศัพท์ไปหาคนนี้นะครับ นะฮะและเขารู้ว่าคุยกับผมต้องคุยเรื่องตรงๆจริงๆนะครับอย่าโกหกกันนะครับ ถ้าบอกไม่ได้ก็บอกพี่บอกไม่ได้นะครับ พี่เรื่องนี้พี่อย่าเพิ่งบอกนะผมก็ไม่พูดครับผมก็ไม่เอามาพูดครับที่จริงรู้เยอะกว่านี้นะครับรู้เยอะกว่านี้นะครับ รู้ลึกนะครับรู้เยอะกว่านี้ไม่ใช่เป็นนัก ออกมาวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์โดย ไม่รู้อะไรเลยนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ